พูดเรื่องเหตุปัจจัยถ้ามีผลต้องมีเหตุเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยผมเห็นคุณเบียร์พูดเรื่องเหตุปัจจัยมากว่าพยายามจะหาเหตุของกายวาจาใจเราไปมองเราอยากได้มันก็เกิดเป็นกิเลสเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งหลักธรรมก็ได้ ผมเห็นอาจารย์เบียร์ทุกครั้งจะต้องบอกว่าทุกอย่างต้องมีเหตุปัจจัย ฟังดูเหมือนศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีเหตุผลสูง ทุกอย่างต้องมีเหตุทุกอย่างต้องมีผล เวลาที่เราคุยเรื่องทุกข์ทุกอย่างจะมีเหตุมีผลแต่เวลาที่เรามาคุยในเรื่องของเหตุและเหตุปัจจัยของการเกิดสิ่งมีชีวิต ศาสนาพุทธกลับกลายเปลี่ยนเกมกับคำให้การเป็นคนที่ไม่มีเหตุผล ถ้าเราบอกว่าชีวิตที่เราอยู่ในทุกวันนี้เกิดมาจากกรรมเก่าชีวิตไม่ดีเพราะกรรมเก่าไม่ดีถ้าชีวิตดีเกิดจากกรรมเก่าดีแปลว่าชีวิตในชาตินี้เกิดขึ้นจากกรรมเก่าของชาติที่แล้วและชาติที่แล้วเกิดขึ้นจากกรรมเก่าของชาติที่เก่ากว่าคำถามคือถ้าชีวิตเกิดจากกรรมกรรมแรกมาจากไหน แล้วถ้ามีกรรมแรก ไม่มีชาติแรกมาทำกรรมแรกและจะมีกรรมแรกได้อย่างไร ถ้าไล่กลับไปใน ในเรื่องของ สวรรค์ในชั้นอภัสระที่มีการพูดไปไกลที่สุดที่บอกว่ามีทูตลงมามีแสงมีกายเป็นแสงและกินปิติเป็นอาหารลงมากินง้วนดินจึงเกิดเป็นกายหยาบถ้านั่นคือมิติที่ไกลที่สุดคำถามคือ ทูตสวรรค์ในชั้นอภิสระสวรรค์เนี่ยมาจากไหนตอบเพราะว่าพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ตอบท่านบอกว่าถ้าคิดมากไปจะเป็นอจินไตยอจินไตยสี่ผมไล่ไม่จบว่ามีอะไรบ้างแต่รู้อันที่สี่คือเรื่องของอ่าอ่าอ่าพูดยังไงดีฮะเรื่องของการกำเนิดโลกยังไม่ต้องไปคิดมากคิดมากแล้วเหมือนจะเป็นบ้า จริงๆแล้วคำว่าอจินไตยเนี่ยเหมือนกับอะไรรู้ไหมครับเหมือนกับคนที่อยู่ดีๆก็โดนไฟฟ้าช็อตสมองหนึ่งข้างจนเขาไม่สามารถเปิดสมองรับความจริงได้ มันเป็นหลักการที่ปิดการเรียนรู้เพิ่ม วิธีการไม่ทุกข์ก็คือการไม่รักไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่รักไม่โลภไม่โกรธไม่ผูกพันหมดห่วงเหมือนที่พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมามีลูกชื่อลาหุนลาหุนแปลว่า บ่วงลาหุนแปลว่าเครื่องจองจำและพระพุทธเจ้าก็หนีหลังจากที่ภรรยามีลูกหนีไปบวชภรรยากลายเป็นแม่ม่ายลูกกลายเป็นลูกกำพร้าเพราะอะไรเพราะเขามองว่าการผูกพันกับใครมีบ่วงแล้วหนอเนี่ยทำให้เกิดทุกข์ เพราะอะไรครับเพราะเขาไม่ได้เข้าใจความรักที่แท้จริงอันพุทธบวชไม่ได้ใช่ไหมเป็นผู้หญิงไม่สามารถบรรลุได้ถึงขั้นของผู้ชายใช่ไหมเกิดมามีเพศสภาพอะไรบางอย่างไม่สามารถไปในจุดที่เทียบเท่ากับผู้ชายปกติใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าไม่ยุติธรรม แล้วต้นทุนชีวิตของเราไม่เท่ากันบางคนมีเงินมากทำบุญได้มากบางคนมีเวลามากเนี่ยก็สามารถนั่งสมาธิได้นานบางคนมีต้นทุนศีลธรรมในบ้านพ่อแม่เป็นคนดีสอนผมบ่มเพาะคนความดีให้กับเขาเขาจึงสามารถปฏิบัติธรรมถือศีลได้มากกว่าคนที่เกิดในบ้านโจรและยากจน จะเลือกใครระหว่างผู้ชายสองคน ผู้ชายคนแรก ทิ้งทุกคนเพื่อช่วยตัวเองพ้นทุกข์ กับผู้ชายคนที่สอง ต้องการช่วยให้ทุกคนพ้นทุกข์ โดยการยอมสละชีวิตของตัวเอง สิ่งที่พระเจ้าสอนคือพระเจ้าสอนให้ผมรักและเสียสละแทนคนที่ผมรักเพราะว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าแห่งความรักและเพราะรักพระองค์จึงยอมสละพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาตายที่ไม้กางเขน และถ้าอาจารย์คิดว่าถ้าอาจารย์ยอมทุกข์เพื่อคนที่เรารักและวันหนึ่งเขาจะทำให้อาจารย์เสียใจหรือวันหนึ่งเขาจะเอาความรักแบบนี้ไปให้กับคนอื่นแปลว่าอาจารย์เนี่ยยังไม่เคยรักใครจริงๆหลักการของพุทธปลายทางคืออะไรรู้ไหมครับเปลี่ยนคนเป็นหุ่นยนต์ เอ ไอ ถ้าการหมดความทุกข์ของศาสนาพุทธคือการไร้อารมณ์ไร้ห่วงไร้หาไร้ความรู้สึก ผมไม่เอา พูดง่ายๆก็คือสมมติถ้ามีปุ่มอยู่ตรงหน้าอกผมเนี่ยกดปุ๊บแล้วผมเหมือนกับบรรลุธรรมเลยไม่รักไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไม่ห่วงลูกจะเป็นอะไรก็ปล่อยละเมียละลูกได้ไปนั่งอยู่ปฏิบัติของผมเองกูรอดแล้วกูพ้นแล้ว ต่อให้มีปุ่มเนี่ยที่กดปุ๊บผมไม่ต้องเสียเวลาปฏิบัติเหมือนอาจารย์นะกดปุ๊บแล้วหมดอารมณ์ความรู้สึกเลยเชื่อไหมอาจารย์เอาเงินมาวางร้อยล้านผมก็ไม่กดเพราะอะไร เพราะผมอยากจะรักผมอยากจะห่วงผมอยากจะโกรธผมอยากจะหึงผมอยากจะปกป้องผมอยากจะอยู่กับคนที่ผมรักนี่คือรสชาติของชีวิตอาจารย์ไม่ได้ถูกสร้างมาเป็นต้นพูด่างที่ไร้อารมณ์ความรู้สึกเราเป็นมนุษย์เราควรอยู่ตามการที่พระเจ้าสร้างมา ผมบนหัวไม่ต้องโกนครับมันไม่ได้เป็นกิเลสและล่อลวงเราผมเนี่ยหล่อๆเนี่ยผมผมไม่จำเป็นต้องโกน ผมมีอวัยวะเพศเนี่ยผมสามารถมีภรรยาได้แต่อยู่ในขอบเขตของการมีเมียแค่คนเดียวไม่ได้ไปล่วงประเวณีไปเรื่อยการที่ผมมีลูกผมก็ต้องห่วงก็ต้องรักลูกไม่ใช่ลูกเกิดมาบ่วงเกิดแล้วหนอแล้วผมทิ้งลูกไป ถ้าเราจะมองเรื่องวิธีการดับทุกข์โดยการสละชีวิตของเราไม่ผูกพันกับใครถ้าทุกคนเชื่อแบบนี้นะครับขอบคุณพระเจ้าที่โลกใบนี้มีศาสนาพุทธแค่สี่ร้อยคน นะครับมีอิสลามเยอะมีคริสเตียน สองพัน กว่าล้านคนขอบคุณพระเจ้าที่เป็นแบบนั้นเพราะอะไรรู้ไหมครับถ้าผู้ชายทั้งโลกเนี่ยคิดแบบนี้ มีลูกก็ก็ทุกข์ทำเหมือนไอดอลดิป้ากูไปบวชดีกว่าโลกใบนี้จะเกิดแม่ม่ายและลูกกำพร้าลูกกำพร้าคือไม่มีพ่อแม่คอยสั่งสอน ผู้หญิงเป็นแม่ม่ายก็ต้องไปหาเลี้ยงตัวเองซึ่งยุคนั้นในอินเดียหรือเนปาลเนี่ยลำบากมากฉะนั้นสิ่งที่ไอดอลของอาจารย์ทำเนี่ยผมไม่ทำ
เออกูจะพูดให้ฟังเลยนะนะเหมือนกับตอนสุดท้ายที่บอกว่าขอบคุณมากครับเออสุดท้ายนี้ฝากถึงอาจารย์เบียร์นะครับอาจารย์เบียร์ก็เหมือนกับลูกแกะนะครับ เออกูจะบอกให้นะว่า กูเนี่ยนับถือศาสนาอิสลามนะกูเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกูนับถือศาสนาอิสลามกูเชื่อในพระเจ้ากูกูไม่ได้นับถือตามกามพันธ์กูนับถือด้วยความศรัทธาแล้วกูก็ให้ความเคารพกับพระเยซูแล้วกูก็ให้ความเคารพกับพระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธ เออเพราะว่าศาสนาของกูสอนว่าละกุมดีนะกุมวลียดีนศาสนาของเจ้าสำหรับเจ้าศาสนาของข้าสำหรับข้า คือถ้ามึงเชื่อแบบไหนมึงก็นับถือแบบนั้นมึงก็ทำตามแบบที่มึงนับถือแต่ศาสนาของกูสอนว่าอย่าไปดูถูกอย่าไปลบหลู่หรือว่าอย่าไปบอกว่าของมึงอะสู้ของกูไม่ได้ นี่ศาสนากูเขาสอนมาแบบนี้กูก็อยากจะถามอาจารย์แชมป์ว่าศาสนามึงสอนมาแบบนั้นหรือเปล่า คืออาจารย์แชมป์อะนะ มึงไม่ได้มาหาความรู้แต่มึงพยายามจะมา พูดฟังแล้วก็เหมือนกับว่าสิ่งที่นับถือเนี่ยมันไม่ได้เที่ยงแท้มันไม่ได้แท้จริงต้องเป็นพระเยซูเท่านั้นที่แท้จริงก็เหมือนกันของกูกูก็เชื่อของกูแท้จริงแต่กูไม่ว่าของใครปลอมกูไม่ว่าของใครไม่ถึงที่สุด เออ เราควรให้เกียรติกันขนาดศาสนาพุทธเนี่ยยังมีตั้งหลายนิกาย ศาสนาคริสต์ก็ยังมีคริสเตียนคริสตังศาสนาของกูนี่ก็มีหลายหลายหลายนิกายเหมือนกันนะมีอะไรไอ้ฮานาฟีชาฟีอีชีอะสุดท้ายแล้วไอ้พวกนี้มันก็ก้มๆเงยๆหันซ้ายหันขวามีอัลลอฮ์เหมือนกัน และถ้ามึงจะมาเถียงเรื่องศาสนาแบบเหมือนศาสนากูนี่ถ้ามึงจะเถียงศาสนานะกูว่ามึงละหมาดเสร็จแล้วมึงเก็บผ้าปูละหมาดแล้วมึงกลับบ้านไปทำมาหาแดกเลย นะ ตอนเล็กๆอะนะพ่อแม่สอนมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้แบบนี้พอโตมามึงก็เลือกเอามึงยังอยากจะใช้ศาสนาเดิมที่พ่อแม่มึงสอนมาหรือมึงอยากจะเปลี่ยนมึงก็เปลี่ยนไปตามวิถีชีวิตของมึงแล้วมึงก็ปักหลักเชื่อมั่นศรัทธาเพื่อให้เป็นมนุษย์ที่ดีเป็นตัวอย่างของคนรุ่นต่อไปให้สมบูรณ์แบบ ในการใช้ชีวิตอย่างสงบสุขไม่ใช่เอาของตัวเองไปด้อยค่าของคนอื่นนะเออแล้วไอ อาจารย์เบียร์คืออาจารย์เบียร์คนตื่นทำความว่าคนตื่นทำมันเป็นข้อความคือตื่นในความคิด กูเองเนี่ยนะทำไมกูฟัง อาจารย์เบียร์พูดที่กูฟังอาจารย์เบียร์พูดเพราะกูจะเอามาแตกปัญญาในความคิดกูจะเอามาเรียนรู้วิธีในการคิดกูจะเอามาเรียนรู้วิธีแยกแยะ เออกูไม่ได้ไปนับถือศาสนาพุทธแต่กูมาเรียนรู้แล้วมันจะทำให้กูตาสว่างนะกูจะตื่นขึ้นมาด้วยปัญญาแล้วกูก็จะมองเห็นว่าเออมันควรคิดแบบนี้มันคิดดีแล้วมึงคิดดูนะถ้าเกิดคนคิดดีทำดีพยายามแสดงออกในสิ่งที่ดีแต่พวกมึงแม่งพยายามมาลมมาต่อต้านเนี่ย มึงว่ามันใช่เหรอ มึงพยายามจะต่อต้านพยายามจะคอมเมนต์แบบว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีกูจะบอกให้นะไอ้ไอ้ไอ้จานแชมป์นะกูว่ามึงมาตัดหญ้ากับกูดีกว่านะมาตัดหญ้ากับกูเอาหญ้าไปให้วัวกินพอมึงเห็นวัวกินหญ้าเนี่ยนะอาจารย์แชมป์มึงจะคิดออกเลยว่ามึงอะนะถ้ามึงคิดแบบนี้มึงเปรียบเทียบแบบเนี้ย มึงอะแดกข้าวเสียข้าวเปล่าๆมึงแดกหญ้าดีกว่า นะนี่แหละชัดเจนที่สุดเลยกูไม่ได้เข้าข้างใครแล้วกูก็ <laughs> นี่แหละกูเอาแบบนี้แหละนะกูบอกเลยถ้ามึงจะพูดติเตียนคนที่ทำในสิ่งที่ดีไม่ว่าเขาจะนับถือศาสนาใดนะ มึงอย่าพูดกันเลย มึงอย่าพูดกันเลยดีกว่า เออกูก็ว่าจะไม่พูดแล้วกูว่ากูจะจบเมื่อคราวที่แล้วแล้วนะแม่กูมาเจอแชมป์พูดแล้วกูแม่งสะอึกเลย แม่เด็กเมื่อวานซืน มึงคิดได้ยังไงว่ามึงไปเปรียบเทียบเหมือนกับว่าของเขามันไม่ใช่อ่ะ เออ กูเนี่ยนะ เราจะต้องสอนคนที่อยู่ในหมู่หมู่ของเราให้ศรัทธาให้เห็นค่า และเชื่อมั่นเขามีความศรัทธาเขาเชื่อมั่นแล้วเราก็ต้องสอนด้วยว่าอย่าไปแตะอย่าไปดูถูกกับศาสนาอื่นนะ มึงฝากอาจารย์เบียร์ว่าเหมือนลูกแกะกูก็ฝากมึงไว้แบบนี้แล้วกันนะอย่าไปแตะต้องศาสนาอื่นแล้วก็ไม่ต้องสะเอะมา มาพยายามแบบวัดงัดข้อเพื่อที่จะแบบว่าให้รู้ด้วยวาทศิลป์อะไรพวกเนี้ยมึงมึงเก็บไว้เถอะนะไอ้วาทศิลป์แบบนั้นน่ะโอเคสวัสดีครับแม่งของขึ้นอีกแล้วกู
เมื่อคืนนะฮะได้มีโอกาสนะครับฟังการสนทนาธรรมนะฮะของอาจารย์เบียร์แล้วก็อาจารย์ที่เป็นคริสเตียนนะครับผมเมื่อคืนนึงนะครับ ก็พอยิ่งฟังอาจารย์เบียร์อธิบายแล้วก็เป็นการดีเบตกันแล้วผมทำให้ผม เชื่อมั่นและศรัทธาในคำสอนของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นครับผมอันที่ไม่เคยศรัทธาเลยเพราะว่ามันมีอะไรทำให้ผมเสื่อมหลายอย่างแต่กลับมาศรัทธาเพราะว่าอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์ก็ยังคงเป็นคนที่อธิบายได้ง่ายและเข้าใจได้ง่ายนะครับก็ก็ยังชื่นชมอยู่ตลอดเวลานะครับก็ถือว่าดีมากๆนะฮะ แล้วก็ท่านอาจารย์ที่เป็นอาจารย์คริสเตียนผมก็เคยฟังท่านมาก่อนนะ ก็มาคลิปนี้ก็ไม่ได้บีบใครแล้วก็ไม่ได้มาพูดถึงใครในความเชื่อคำเชื่อมั่นผมแต่ผมจะบอกว่าท่านดีนะครับที่ได้ศึกษานะว่าประวัติของเจ้าชายสิทธัตถะเป็นยังไงนะครับผมก็ได้รู้ว่าเออท่านมีลูกมีเมียแล้วก็ สละสละเพศออกไปเพื่อประบวชเนี้ยแต่มันมีคำคำหนึ่งที่รู้สึกว่าท่านเข้าใจผิด เขาถามในคำถามในคลิปนี้นะฮะใน อี พี นี้เลยว่า ท่านจะเลือกใครระหว่างคนที่ทิ้งลูกทิ้งเมียออกไปหาทางออกด้วยตัวเองเหมือนเป็นการอารมณ์เหมือนเหมือนเห็นแก่ตัวออกไปคนเดียว กับคนที่ให้ความรักมาตลอด แล้วก็ถ้าเลือกใครอันนี้คือผมก็ผมก็ไม่โอเคนะ คือท่านเข้าใจเข้าใจแหละว่าท่านก็ศึกษามาแต่ผมจะบอกว่าเอางี้ผมจะบอกให้สุดแล้วกันว่าท่านไม่ได้ทิ้งลูกทิ้งเมียนะครับคือก็ไม่ได้แก้ต่างแทนพระเจ้านะผมบอกว่า ลูกเมียของท่านนะครับก็เป็นเจ้าชายนะครับอยู่ในวังเป็นกษัตริย์นะครับไม่ได้ลำบากสักนิดนะฮะ ก็ และท่านเองก็เสียสละตัวเองนะครับในการออกไป บำเพ็ญนะครับผมทุกขกิริยาหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้หลุดพ้นแต่ แต่ก็ก็ไม่หลุดพ้นทีจนท่านนะครับก็ไปเจอทางออกที่ถูกต้อง แล้วก็พอตรัสรู้แล้วนะครับเป็นพระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็กลับมาบอกกับคนในครอบครัวไง ทุกคนก็บรรลุกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือลูกชายก็ก็ก็บรรลุ ภรรยานะครับก็ออกมาเป็นพระโสดาบันผู้หญิงก็เป็นโสดาบันได้เพราะฉะนั้น ก็อาจจะยังไม่อาจจะเป็นกฎของเขาที่ที่อาจจะยังศึกษาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพระไตรปิฎกของอีกศาสนาหนึ่งหรือว่าพระสูตรของอีกศาสนาหนึ่งก็ได้ผมเข้าใจนะอันนี้อธิบายเข้าใจกันหน่อยนะว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้เห็นแก่ตัวนะครับท่านทำอย่างนี้มานานมากก็คือสุดท้ายถ้าเห็นแก่ตัวเนี่ยท่านก็ตรัสรู้คนเดียวแล้วไปคนเดียวแล้วครับไม่ไม่กลับมาบอกให้ชาวโลกได้ได้ได้มีโอกาสได้ได้ตามท่านไปหรอกและอีกหลายคนที่เป็นสาวกเนี่ยก็เป็นคนที่มีปัญหาอยู่แล้วในนั้นนะครับแล้วก็บางคนก็บวชอยู่แล้วก็แค่ชี้นำหนทางแล้วก็กลับเป็นเพราะศรัทธาก็กลับเป็นสาวกเหมือนกันครับความศรัทธาคือดึงคนเข้ามาเป็นสาวกนั่นแหละแล้วก็ แล้วก็บำเพ็ญแล้วก็หลุดพ้นไปด้วยกันนะครับประมาณนี้นะครับ และสิ่งที่พระเจ้าสอนมันก็ไม่ได้ยากเย็นนะครับผมก็แค่ เชื่อในธรรมชาตินะครับว่าสิ่งที่เกิดมาแล้วก็ต้องดับไปเป็นเรื่องธรรมดานะครับเขาไม่ได้สอนไม่ให้ยินดีร้ายลูกตายพ่อตายแม่ตายแล้วมานั่งไม่เสียใจไม่ใช่นะแค่ให้ทำความเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ก็เกิดมาแล้วก็ต้องดับไปเป็นเรื่องปกติแค่ทำใจให้ได้ก็พอจะได้ไม่ต้องมานั่งทุกข์มากว่าสักวันหนึ่งเราจะพากของรักไปเรามีอะไรเราเราอยากมีอยากอะไรสมมุติเราอยากได้โทรศัพท์แล้วโทรศัพท์มันพังคุณจะนั่งเสียใจตลอดไม่ใช่นะก็สักวันนึงมันก็ต้องพังเพราะของใช้งานแค่นั้นเองคือหลักที่พระเจ้าสอนมีแค่นี้ครับ รักโลภโกรธหลงแค่นั้นเองถ้าคุณมีรักแล้วคุณก็ต้องเขาไม่ได้ห้ามไม่ให้รักนะไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามนะแต่ว่ารักแล้วก็ต้อง ก็ต้องยอมรับได้ว่ามันต้องมีทุกข์มีสุขในเวลาเดียวกันแน่นอนนะครับอาจจะมี มาอาจไม่มีไม่มีนะครับว่าทุกข์นิรันดร์สุขนิรันดร์ไม่มีนะแค่ทำความเข้าใจก็พอถ้าทำความเข้าใจได้ เชื่อในหลักความจริงนี้ได้สุดท้ายท่านก็หลุดพ้นครับไม่ต้องมานั่งทุกข์นั่งสุขต่อไปนะครับผม อ้อแล้วมีอีกคำหนึ่งที่ผมก็ไม่โอเคนะ เขาพูดลองลองย้อนดูนะไม่รู้ อี พี ไหนเขาบอกว่า ก็ต้องขอบคุณนะที่คนที่นับถือศาสนาพุทธนะมีแค่สี่ร้อยกว่าคนส่วนนับถือศาสนาเขาหรือว่าศาสนาอีกอีกศาสนาเนี่ยมีเยอะมากต้องขอบคุณ ผมว่าผมไม่ได้คือในใจมีอยากจะพูดนะแต่ว่า ก็ก็ทำใจให้เหมือนอาจารย์เบียร์นะผมก็จะใจเย็นแล้วก็ไม่ได้ใช้อารมณ์ในการพูดนะมันมี มันมีสงครามอะไรบางอย่างแล้วที่ทำให้ทะเลาะกันทั้งโลกหรือเปล่าพุทธก็ไม่เคยสร้างสงครามกับใครนะ ผมไม่แน่ใจว่าพุทธเคยสร้างสงครามกับใครบอกว่า ไปต่อสู้เอาพุทธไปต่อสู้ว่าพุทธจะต้องไม่มีนะก็แค่พุทธเองเขาอยากจะบอกว่าคือใครจะเข้ามาฟังก็ได้ใครจะไม่ฟังก็แล้วแต่คืออารมณ์เหมือนว่าพุทธเจ้าว่า ท่านเนี่ยถ้าเดินถ้าเดินตรงไปเนี่ยเดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาเนี่ยแล้วเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็ถึงแล้วห้องน้ำ แต่แต่เลือกฟังหรือเปล่าก็แล้วแต่คุณจะเดินอ้อมไปอ้อมมาแล้วไปเข้าห้องน้ำก็แล้วแต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรคือท่านหาหนทางให้แล้วแต่ถ้าเกิดจะไม่รับก็แล้วแต่ไม่ว่า
ทีนี้มาฟังบทสรุปตอนจบนะที่เรารู้สึกว่าความเห็นส่วนตัวเรานะอาจารย์เบียร์สรุปได้ดีมากในมุมของคนกลางที่มองในฐานะคนพุทธเรายังรู้สึกว่าอาจารย์เบียร์ยังไม่ทำให้เราผิดหวังในไลฟ์นี้นะ อาจารย์เบียร์บอกแค่ว่าไม่ว่าจะพุทธหรือจะคริสต์ให้เชื่อตามความเชื่อนั้นได้เลยให้ยึดมั่นตามสิ่งที่แต่ละศาสนาสอนมาแปลว่าอะไรคะหากคุณเป็นคริสเตียนและเชื่อในสิ่งนั้นในแบบที่พระเป็นเจ้าของคุณได้สอนมาเชื่อไปเลยไม่ได้มีใครชี้ให้เห็นว่าผิดส่วนสำหรับชาวพุทธก็ให้เชื่อตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าตามหลักเหตุและปัจจัย แต่สิ่งที่ทำให้เราอึ้งจนถึงกับต้องอ้าปากค้างก็คือว่าหลังจากอาจารย์เบียร์พูดจบสิ่งที่อาจารย์แชมป์พูดไม่น่ารักเลยดูเหมือนไม่จบลองฟังท่อนนี้ดูแล้วกัน
ปากอาจารย์เบียร์มีไว้เพื่อสรรเสริญพระเจ้าและนำคนเข้าสวรรค์ไม่ใช่นำคนให้เข้าใจแค่กรรมแล้วก็ต้องไปรับโทษกรรมในแบบที่อาจารย์กำลังทำอยู่
คือจบที่ว่าบอก เจ็ดพัน คนที่ฟังไลฟ์ตัวเองอยู่ว่าให้เชื่อในคริสต์อันนี้เราโอเคนะแต่มาบอก สี่หมื่น กว่าคนที่ฟังอาจารย์เบียร์อยู่ให้ไปเชื่อคริสต์เหรอยังไงอะแล้วมามีการพูดต่อว่าอาจารย์เบียร์ลักษณะที่แบบว่าอาจารย์เบียร์คือผู้หลงผิดและกำลังชี้ชวนให้คนเดินทางผิด อะไรยังไงต้องการอะไรไม่เข้าใจจริงๆคนพุทธคิดเห็นยังไงคะคนคริสต์คิดเห็นยังไงคะบอกไว้ก่อนนะคะเราคือคนพุทธแต่ฟังทุกอย่างตามหลักเหตุและผลไม่ได้ว่า เอฟ ซี อาจารย์เบียร์แล้วจะเข้าข้างอาจารย์เบียร์นะแต่สิ่งที่อาจารย์แชมป์พูดแบบนี้เราว่ามันไม่ใช่นะ
ผมดูรู้สึกว่า จะเข้ามาเผยแพร่ศาสนาและก็เข้ามาบูลลี่ศาสนาพุทธมากกว่านะครับอาจารย์เบียร์เก็บทรงได้ดีเก็บทรงได้อยู่นะครับผิดกันเลยนะครับเวลาไลฟ์สดแล้วก็มาตอบโต้คนศาสนาเดียวกันใช้คำพูดที่รุนแรงนั่นคือคอนเทนต์เพื่อให้คนสนใจเท่านั้นเองแต่ดีเบตจริงๆนะครับอาจารย์เบียร์ไม่ใช้อารมณ์สุขุมเยือกเย็นนะครับแล้วก็ คริสเตียนนะครับก็พยายามบูลลี่ศาสนาพุทธหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็อ้างว่าพระเจ้าของเขาดีอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นดีนะครับที่เจอกับอาจารย์เบียร์ถ้าเจอกับอาจารย์สุจินต์และผมเชื่อว่าไปไม่ถูกอาจารย์สุจินต์เป็นสุดยอดของนักต้อนจะต้อนติดมุมแล้วก็ไม่สามารถตอบได้นะนี่ที่อาจารย์เบียร์เก็บทรงไว้ไม่แสดงอาการนะครับพูดแต่เรื่องพระเจ้าของเขาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้คนที่นับถือศาสนาอื่นก็ไม่พ้นบาปและศาสนาของเขา สามารถไถ่บาปเมื่อทำบาปแล้วก็ไปไถ่ถอนบาปได้ มันพูดเรื่องศาสนาหรือพูดเรื่องโรงจำนำวะกูงง ก็ขอต่อนะครับสำหรับเรื่องเมื่อคืนที่อาจารย์ลูกชิ้นแชมป์กับอาจารย์เบียร์ดีเบตกันนะครับ ก็มีการบูลลี่ศาสนาพุทธนะครับด้อยค่าศาสนาพุทธว่าศาสนาพุทธคนนับถือน้อยศาสนาอื่นคนนับถืออันดับหนึ่งของโลก ศาสนาพุทธเป็นปรัชญาทางความคิดนะครับไม่ใช่ศาสนาแห่งการอ้อนวอนพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีปัญญาจะไม่สามารถเข้าถึงศาสนาพุทธได้นะครับ บอกแล้วว่าผู้รู้ธรรมเปรียบเหมือนเขาโคผู้ไม่รู้เปรียบเหมือนขนโคนะครับมาบูลลี่ว่าศาสนาพุทธคนนับถือน้อยแต่ศาสนาอื่นหรือศาสนาเขาคนนับถือระดับโลกผมขอถามว่าในโลกนี้ระหว่างคนโง่กับคนฉลาดใครมีมากกว่าครับในห้องเรียนคนสอบได้ที่หนึ่งที่สองได้กี่คนครับคนโง่มีกี่คนนะ แล้วเราไปในตลาดสดนะครับไปซื้อของนะของดีกับของโหล อย่างไหนมีมากกว่านะครับนะของดีมีน้อยล้านแต่ของโหลมีเยอะแยะไม่ใช่ว่าอะไรมากมายแล้วมันจะดีไม่ใช่นะครับศาสนาพุทธถ้าคนไร้ปัญญาไม่มีทางที่จะเข้าถึงเข้าถึงตอนนี้ก็ยังมีพุทธหลงทางอยู่เยอะแยะมากมายนะครับโดยไปเอ่อ เชื่อภิกษุต่างๆที่ไม่เอาคำสอนของพระศาสดาโดยเอาลัทธิของพราหมณ์ส่วนมากก็จะเป็นพราหมณ์นะครับเป็นพุทธแท้ๆอยู่ในประเทศไทย ผมว่ามีอยู่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปศาสนาพุทธหากไร้ปัญญาได้จะเข้ายากนะครับก็อาจารย์ลูกชิ้นแชมป์นะก็ส่วนส่วนมากนะครับหลายขั้นหลายตอนอาจารย์เบียร์บางทีก็อาจอยากจะตอบแต่แกก็ไม่ตอบก็รักษามารยาทไว้นะครับอันนี้ก็ผมตอบไปแล้วนะครับไม่ใช่ว่าอะไรที่มันเยอะแยะมากมายและมันคือของดีนะครับของดีมีน้อยเคยได้ยินไหมครับเหมือนในสมัยพุทธกาลนะครับพระสารีบุตรไปถามเจ้าสำนักสัญชัยคือลัทธิพราหมณ์ว่า ทำไม ทำไมพระพุทธเจ้ามาประทับข้างสำนัก สัญชัยว่าทำไมคนไปหาพระพุทธเจ้าน้อยมากทั้งๆที่พระพุทธเจ้าสอนตรงสอนดีสอนถูกลดใช้ได้จริงดับทุกข์ได้จริงแต่ของเจ้าสำนักสัญชัยทำไมสอนไปทางไสยศาสตร์งมงายทำไมคน ถึงไปศรัทธาเยอะสอนแค่ให้เชื่อให้เชื่อในความเชื่อทำไมคนถึงศรัทธาเยอะนะครับ เจ้าสำนักสัญชัยจึงตอบว่า สารีบุตร เจ้าเป็นคนฉลาดเจ้าจงเดินไปหาพระพุทธเจ้าเถิดสำหรับคนโง่ที่มีมากมายให้เป็นหน้าที่ของเราเราจัดการเองเพราะฉะนั้นนะครับ อย่าคิดว่าอะไรมากแล้วมันดีนะครับก็คงจะได้เคยได้ยินนะครับของดีมีน้อยนะลูกชิ้นแชร์
เมื่อได้ดูแล้วก็ได้เห็นชัดนะฮะ นึกถึงพระบาลีเลยว่าอติโรจติปัญญายะสัมมาสัมพุทธสาวโก ซึ่งแปลว่าพระอาสาวกแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมรุ่งเรืองด้วยปัญญา เราฟังนะฮะ เราฟังนี่ หูมีสองข้าง เราฟังทั้งสองข้าง นะครับเมื่อฟังแล้ว ถ้าเราฟังแล้วทางใดมันสว่างไสว เนี่ยเกิดปัญญาละ นัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีเกิดปัญญาครับสติเหมือนดวงตาปัญญาเหมือนแสงสว่างถ้าพร้อมทั้งสองอย่างชีวิตว่างจากทุกภัย ฟังอาจารย์เบียร์ผมทำให้ผมมั่นใจนะ ว่า แก เรียนรู้มา ศาสนาอื่นแกก็เรียนรู้มาสุดท้ายแล้ว ทนต่อการพิสูจน์ครับ ได้พบพระธรรมคุณ คือพระธรรมอันพระผู้มีพระเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการเชิญมาดูได้ควรน้อมเข้ามาสู่ตัวและ อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน อาจารย์เบียร์ในฐานะเป็นสาวกแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โต้ตอบเรียกว่าแก้ปรัปวาทนะครับ แก่ศาสนาอื่นอาจริงอยู่นะฮะที่พูดอย่างนี้ไม่ได้เป็นเหตุชวนให้เกิดวิวาทะ การแลกเปลี่ยนด้วยปัญญาชนนี่ถือว่าดีนะ ในสมัยก่อนนู้นประมาณพุทธศักราชห้าร้อย มีพญาอ่าเรียกว่าพระเจ้าเมทันเดอร์หรือว่าพญามิริน นะครับ ก็ได้เที่ยวซักสามสมณพราหมณ์ในหลายสำนักเลยทีเดียวละสุดท้ายก็มาศรัทธาต่อพระนาคเสน ซึ่งท่านว่าเป็นพระ อรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณด้วยนะครับ ปฏิสัมภิทาสี่ก็คือ อัฏฐสปฏิสัมภิทาธรรมปฏิสัมภิทานิรุกติปฏิสัมภิทา ปฏิสัมภิทาสี่นะฮะ ท่านพระเจ้าเมทันเดอร์หรือว่าพญามิรินนี่ศรัทธาจนกระทั่งยอมจำนนนะฮะต่อสาวกแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระนาคเสน นี่ อันนี้ก็มีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นพุทธศาสนานี่ไม่ว่าจะเป็นศาสตระเรียกว่าพุทธศาสตร์ มหาลัยสงฆ์ท่านยังตั้งและคณะพุทธศาสตร์ ศาสตร์ตัวนี้ไม่ใช่ศาสนานะฮะ พุทธศาสตร์อันนี้ก็ถือว่าเป็นศาสตร์ ที่ประกอบด้วยองค์ความรู้ นะฮะบางท่านก็ เคยไปตั้งถึงเป็นพุทธปรัชญาบางพุทธศาสตร์บาง แต่ว่าพุทธศาสนานี่ พุทธองค์ทรงค้นพบด้วยอะไรครับไม่ได้ด้วยการตรึกไม่ได้ด้วยการขบคิด ไม่ได้ด้วยการ อะไรแต่ค้นพบด้วยพระสัมมาสัมโพธิญาณถ้าเรียกให้สูงสุดคือพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือญาณ ที่ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองอันสูงสุดถามว่าคนเราเนี่ยจะรู้เองเนี่ยเพราะอะไรฮะ อย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ใช่ไหมฮะเห็น ใครอะ แอปเปิลหล่นนะฮะ ก็สงสัยว่าทำไมมันมันหล่นลงอะทำไมมันไม่หล่นขึ้นไป ก็ได้ค้นพบแรงโน้มถ่วงฮะไม่รู้จำชื่อผิดหรือเปล่านะ พุทธองค์เหมือนกันฮะ อันนี้ผมต้องกล่าวนะฮะ ที่บางท่านบอกว่า พระพุทธเจ้า มีพระชายาความจริงเนี่ยมีพระชายาหรือมเหสีเนี่ยแล้วก็มีลูกก่อนเป็นพระพุทธเจ้านะครับแต่เขาเรียกกันให้ให้รู้กันว่าพระพุทธเจ้าคือก่อนบวช พระพุทธเจ้านี่นะฮะ เมื่อพระชนสิบหกพรรษาเป็นขณะนั้นยังไม่เป็นพุทธเจ้านะ คือเจ้าชายสิทธัตถะเกิดในภพสุดท้ายนี่ หลังจากสร้างพระบารมีสี่อสงไขยแสนกัปเป็นพระโพธิสัตว์ประเภทปัญญาธิกะพระพุทธเจ้าคือพระโพธิสัตว์เนี่ยมีสามประเภทนะ ปัญญาธิกะพุทธเจ้าโพธิสัตว์เนี่ยโพธิสัตว์ที่ยิ่งด้วยปัญญา ประเภทที่สองสัทธาธิกะพุทธเจ้าคือพุทธเจ้าเมื่อขณะเป็นโพธิสัตว์ยิ่งด้วยศรัทธา ประเภทที่สามคือวิริยาธิกะพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ายิ่งด้วย ความเพียรขณะเป็นโพธิสัตว์ใช้ความเพียรนำหน้าในการสร้างบารมีเพราะฉะนั้นถ้าใช้ปัญญานำหน้าเนี่ยบำเพ็ญบารมีสี่อสงไขยแสนกัปใช้ความศรัทธานำหน้าในการสร้างบารมีสิบ บำเพ็ญบารมีแปดอสงไขยแสนกัปใช้ความเพียรหรือวิริยะนำหน้าในการสร้างบารมีสิบเนี่ย บำเพ็ญบารมีสิบหกอสงไขยแสนกัปถามว่าปัญญาธิกะทำไมพระองค์ทำไมสร้างโพธิสัตว์เนี่ยสร้างบารมีจึงได้ตรัสรู้เป็นพระเจ้า เพียงแค่สี่อสงไขยก็เพราะว่าคนมีปัญญาเนี่ย ทำเรื่องยาวให้เป็นเรื่องสั้น บอกเรื่องลึกให้เป็นเรื่องตื้นมาได้ เรียกว่า ย่นระยะเวลาได้นี่คนมีปัญญาเพราะฉะนั้น ในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเนี่ยอย่าว่าแต่ย่นระยะทางอายุคนก็ประมาณนี้แหละหนึ่งร้อยปีโดยประมาณจะเกินก็เอามาอย่างมากก็ร้อยยี่สิบ แต่ในสมัยพุทธเจ้าบางพระองค์นะฮะในพระกัปนี้ บาง บางยุคอายุ สองหมื่น ปี เช่นในยุคก่อนพุทธเจ้าสมณโคดมปัจจุบันเนี่ยคือในภัทรกัปนี้จะพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ พระกกุสันทะพระโกนาคมนะพระพุทธกัสสปะปัจจุบันสำนักโคดมพระองค์ที่ห้าในภัทรกัปนี้คือพระศรีอริยเมตไตรปัจจุบันเราอยู่ในยุคที่สี่ ในระหว่างพุทธเจ้าผ่านมาเนี่ย พุทธศาสนา ก็เป็นของธรรมดาอยู่ แม้จะเป็นพระสัทธรรมสูงสุดแต่ทุกสิ่งในโลกนี้สัพเพธรรมานัตตา ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาแม้พระพุทธศาสนาคำสอนก็ ตกอยู่ พระพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้บรรลุถึงอมตะธรรมคือพระนิพพานนะครับโดย อัฏฐังคิกมรรคอริยะอัฏฐังคิกมรรคคือมรรคมีองค์แปดมีสมาธิเป็นต้นสัมมาสมาธิเป็นที่สุดแต่ว่า พระองค์พระพุทธศาสนานี่ พระองค์จะตรัสรู้นะฮะจะตรัสรู้ก็ต้องสร้างบารมีแล้วถึงได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคนทั่วไปรู้ได้ไหม ได้ครับ แต่ต้องมีต้องสร้างบารมีอย่างน้อยปัญญาธิกาพระเจ้าสร้างบารมีสี่อสงไขยแสนกัปฮะถึงมีนะพระเจ้า บางท่านนะอย่างเอาหลักๆเลยชาติสุดท้ายสิบชาติสุดท้ายเตชะสุนิมะภูจนาวิเวเตชะสุพระเตมีใบ ชะคือพระมหาชนกสุภูจนาวิเวเวคือพระเวสสันดรชาติสุดท้าย พระเวสสันดรนี่หนักในการให้ทานนะฮะสละมหาบริจาคเลย สละลูกสละเมียอะไรทีเดียว สุดท้ายเนี่ยอันนี้แหละครับบารมีอยู่ในใจ เรียกว่าสั่งสมมาหลายภพหลายชาติเพราะว่าจะเป็นบารมีเต็มเนี่ยชาติเดียวคงไม่ได้เพราะภูมิสูงคือพระพุทธภูมิ
พรุ่งนี้ไปฟังได้นะพรุ่งนี้อาจารย์ไปบรรยายงานศพที่ระยอง เออไป
แต่นี้แล้ว เนี่ยอาจารย์ทำอย่างนี้ไงพระเขาถึงเกลียดอาจารย์ไง เนี่ยหนูก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมพระเขาถึงตั้งแง่ใส่อาจารย์
<laughs>
ก็อาจารย์ไปแย่งงานเขาไงหนูสึกมาหนูยังไม่แย่งงานเขาแบบอาจารย์เลยอะเนี่ยอาจารย์ไปแย่งงานเขาไงอาจารย์รู้ไหมว่าบรรยายหน้าศพอะมันได้เยอะนะ
เออ อ๋อ อ๋อมันได้เยอะนี่เองใช่ไหมก็เลยโกรธอาจารย์
มันได้ซองเยอะนะมันได้ซองเยอะนะคะ แล้วอาจารย์ไปแย่งงานแบบเนี้ยเสร็จเลยหนูว่าหนูก็หนูละหนูหนูเริ่มเห็นใจพระสงฆ์แล้วพระคุณเจ้าคะโยมเห็นใจพระคุณเจ้าแล้วนะ
อ๋อเข้าใจ
อ๋ออาจารย์แย่งงานอาจารย์แย่งงาน
<laughs>